ออกมาแล้วจากสถานีวัดมังกร ตรงนี้ถนนแปลงนามนะครับอ่ะเราไปเดินกันเลย ลุยไซส์ใหญ่
มีหอยอื่นไหม
1,000มีแต่หอยนางรมอย่างเดียวใช่ไหมครับ อ๋อ โอ้ ตุ้งแช่ โอ้ฉลาม นี่กินอะไรนี่เขาอะไรกินกัน
หมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะกันนะ
อ๋อหลังนี้แดงดังใช่ไหม
เออ
โอ้ต้องดังดิคนเยอะขนาดนี้ คิวก็ประมาณนี้ ประมาณ20 นาทีนะครับ นี่เกาลัดนะครับ ชื่อถนนอะไรฮะมีป้ายนี่อยู่
ตลาดเก่าเยาวราช
ตัดนายเล็กโอ้เนี่ยกินก๋วยจั๊บนี้ก็ได้นี่
นี่นายเล็กอ้วน
โอเคมั้ง
เอาหอยทอดก่อนนะ
ได้
ทอดแมงภู่ พิเศษหอย
อ๋อ เออเอา คือนายเล็กอ้วนก๋วยจั๊บ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปส่งให้ใช่ไหมครับโอ้ดีจังขอบคุณครับ ก๋วยจั๊บ ราคา60 บาทไหนลองชิมซิ ชิมแบบไม่ต้องปรุง
ไม่เผ็ดอยู่แล้วนะเผ็ดพริกไทยอยู่แล้ว
เผ็ดพริกไทยใช่ไหมมันจะเป็นไงรสชาติเป็นแบบว่า อันนี้เขาเรียกน้ำข้นน้ำใส
น้ำใสจ้า
อ๋อน้ำใสเหรอ น้ำข้นก็คือสีดำๆใช่ไหมฮะ หอยทอด เรานั่งอยู่หลังร้านนี้เลย วิบ ต้องราดซอสด้วย ไข่เจียวเยอะ ไม่ได้กรอบนะเหมือนไข่เจียว ก๋วยจั๊บอ้วนโภชนานะครับ โอ้น่ากินไหม ไก่ อ๋อ พริกตมตม ช่างแมวขาย นี่ร้านชื่อไฟเขียวเยาวราชไหนแถว ไหนแถวนี่เหรอ เชด นี่แถวเหรอ <laughs> สี่
หมูสะเต๊ะแปลงนาม เป็นไงคะ
หวานแห้ง ไม่มีมัน เอาเหอะเอาเหอะเอาเท่าสบายใจเป้ง อันนี้ก็คือ หมูกรอบที่ซื้อมา อันนี้พี่ดู หอยลายผัดโหระพาปกติจะเป็นหอยลายที่เป็นผัดกะเพรา
หอยลายผัดโหระพา พริกเผา
พริกเผาแต่เราชอบโหระพานะ รสชาติดีกว่า แต่ร้านนี้ใช้ของดีนะเราว่าเมื่อกี้หอยเมื่อกี้ คุย
หอยก็ตัวเบ้อเริ่ม
อันนี้หอยแครง สเก็ตท็อป แล้วนี่ กุ้ง นี่ เนี่ย นี่
ปิดบล็อก โห ตาจะปิดแล้วลูก
ว่ะซิปหน่อยดิเธอซิปหน่อยดิ